หากแนวโน้มของกลุ่ม BRICS มีแนวโน้มเติบโตหรือขยายตัวภาพดังกล่าวจะเป็นภาพที่ส่งผลเชิงบวกต่อโมเมนตัมในส่วนของตัวราคาทองคำแล้วก็จะไปกดดอลลาร์ให้ด้อยค่าหรือมีการอ่อนค่าลงในอนาคต การประชุมของกลุ่ม BRICS น่าจะเป็นการประชุมแล้วก็เป็นการหารือกันแบบลับๆก่อนที่จะมีการเปลี่ยนผู้นำสหรัฐ นโยบายของคุณกัมมารานโยบายของคุณทรัมป์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจะเอฟเฟกต์หรือส่งผลอะไรต่อกลุ่ม BRICS บ้างตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เขาน่าจะหารือกันแต่ไม่ได้มีข้อมูลหรือไม่ได้มีรายละเอียด detail ที่มีการเปิดเผยออกมาครับ สถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่ยังคงมีแนวโน้มรุนแรงอิสราเอลเนี่ยมีการส่งสัญญาณว่าจะโจมตีอิหร่าน รัสเซียเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากเกาหลีเหนือซึ่งเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์นะครับ กระแสการคาดการณ์ของวานิชธนกิจขนาดใหญ่ก็ถือว่าเป็นภาพหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ยังคงทำให้กระแสของตัวราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสหรือยังมีมุมมองที่ยังคงเป็นบวกอยู่ครับ
งาน Follow the Future 2024 เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ซื้อบัตรได้ที่ Zip Event
สถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางนะครับที่ยังคงมีแนวโน้มรุนแรงอิสราเอลเนี่ย มีการส่งสัญญาณหรือมีการส่งสัญญาณนะครับว่าจะโจมตีอิหร่านแล้วก็จะมีการกวาดล้าง ในส่วนของ ปรับสมดุลเสถียรภาพในตะวันออกกลางก็พูดง่ายๆนะครับว่าไหนๆสหรัฐก็เป็นผู้ให้การสนับสนุนแล้วตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะได้เปรียบนะครับอิหร่านไม่ได้มีการตอบโต้อะไรเท่านั้นครับไม่ได้มีการตอบโต้อะไรมากมายนักก็ได้ใจใหญ่เลยก็เลยโจมตีกลุ่มพันธมิตรของอิหร่านแล้วก็มีแนวโน้มที่จะโจมตีอิหร่านในไม่ช้านะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังเป็นปัจจัยบวกต่อทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำนะครับนอกจากนี้ต้องบอกว่าหลายคนกำลังจับตาดู ภาพหรือทิศทางสถานการณ์การสู้รบ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับหลังจากมีการตรวจพบทหารของเกาหลีเหนือเข้าไปทำการช่วยรัสเซียรบนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการสู้รบ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ย รัสเซียเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากเกาหลีเหนือนะครับซึ่งเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์นะครับนอกจากนี้การส่งทหารในจำนวนระดับหมื่นนายเข้าไปยัง รัสเซีย แล้วก็ยังยูเครนเนี่ย ซึ่งมีการสู้รบกันอยู่เนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือที่ค่อนข้างแน่นแฟ้นนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนมีการประเมินครับว่าสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางยังมีแนวโน้มยืดเยื้อยาวนานและรุนแรงมากขึ้นขณะที่แนวโน้มความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็มีโอกาสที่จะมีสถานการณ์ความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เห็นการแบ่งขั้วอำนาจนะครับออกมาเป็น2ฝ่ายระหว่าง ซีกโลก ฝั่งประชาธิปไตยกับฝั่งคอมมิวนิสต์นะครับก็จะเห็นฝั่งของรัสเซียอังกฤษสหภาพยุโรปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรัสเซีย จีนแล้วก็เกาหลีเหนือสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้ แนวโน้มความตึงเครียดระหว่างประเทศก็ยังเป็นปัจจัย support หรือยังคงเป็นปัจจัยหนุนในส่วนของตัวราคาทองคำอยู่นะครับนอกจากนี้แนวโน้มเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับแม้ว่าในระยะสั้นเนี่ย FED จะมีการลดดอกเบี้ยหรือไม่ลดดอกเบี้ยในเดือนพฤศจิกายนนะครับนักลงทุนในฝั่งทองคำก็ยังมองว่าการที่ FED ส่งสัญญาณค่อนข้างชัดว่าจะเห็นการปรับลดดอกเบี้ยในปีนี้ ก็น่าจะเห็นดอกเบี้ยลงในเดือนธันวาคมอยู่ดีนะครับแล้วก็ปีหน้าแล้วก็ปีถัดไปก็คือปี 2025 ปี 2026 FED ก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยเรายังมองว่ายังคงเป็นปัจจัยบวกหรือ support ราคาทองคำในระยะกลางระยะยาวอยู่ครับ
อืมครับผมอย่างนี้ถ้ามีปัจจัยบวกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความตึงเครียดของสงครามเองหรือว่า FED หั่นดอกเบี้ยเองอะครับในช่วงปี 2025 ถึง 2026 อันนี้ภาพของ upside ราคาทองคำหลังจากนี้เนี่ยสิ้นปีหลายคนคาดหวังเห็น 3,000 เหรียญอันนี้ยังพอมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับพี่แชมป์แล้ว upside หลังจากนี้ในปีหน้ามันจะเปิดมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ จริงๆเนี่ยสำหรับ 3,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยเรายังมองค่อนข้างสอดคล้องกับตัว Citigroup นะครับที่จะเห็นทองคำ ในช่วงปีหน้าเนี่ยก็คือในช่วง 12 เดือนถัดจากนี้เนี่ยน่าจะไต่ระดับไปที่ 3,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จากปัจจัยระยะยาวที่มีการกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่สำหรับปีนี้เนี่ยเหลือระยะเวลาอีกประมาณ 2 เดือนก็คือพฤศจิกากับธันวานะครับเรามองภาพหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำณปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีการไต่ระดับหรือมีการเป้าหมายของราคาเนี่ยเข้าใกล้กับระดับ 2,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็ยังมองว่ายังมีลุ้นที่จะเห็นในส่วนของตัว Gold Spot หรือทองคำตลาดโลกเนี่ยค่อยๆไต่ระดับหรือค่อยๆปรับตัวขึ้นไปได้นะครับทั้งนี้เนี่ย แม้ว่ากองทุน SPDR จะมีการลดการถือครองทองคำลงตันกว่าๆเมื่อวานนี้นะครับแต่ถ้าเราดูภาพรวมของกองทุน SPDR Gold Trust นะครับเราพบว่าในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมาครับก็คือกรกฎาสิงหากันยารวมทั้งตุลานะครับกองทุน SPDR Gold Trust เนี่ยมีการกลับเข้ามาถือครองทองคำหรือว่าซื้อทองคำสถานะเป็นบวกสุทธินะครับทั้งนี้เนี่ยเดือนตุลาคมเดือนนี้นะครับ รวมๆแล้วเนี่ย SPDR ซื้อเพิ่มถึง 21.86 ตันนะครับซึ่งถือว่าเป็นการซื้อเยอะที่สุดหรือว่าซื้อมากที่สุด ภายในตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นมานะครับปีนี้เนี่ยเดือนสิงหาคมเนี่ยเราว่าซื้อเยอะแล้ว 19.57 ตันนะครับพอมาดูเดือนตุลายังไม่จบเดือนเลยครับซื้อไป 21.86 ตันนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าแม้ว่าราคาทองคำ Gold Spot หรือทองคำตลาดโลกจะอยู่ในระดับ all time high หรือระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับแต่กองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่น SPDR Gold Trust ก็ยังมีลักษณะของการซื้อสุทธิซึ่งการซื้อสุทธิของกองทุนเนี่ยถือว่าเป็นภาพที่สะท้อนโมเมนตัมหรือมุมมองของทองคำในระยะกลางระยะยาวที่ยังคงเป็นบวกดังนั้นเนี่ยหลายคนก็ยังเชื่อนะครับว่า ทองคำน่าจะเห็น 2,800 3,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็วานิชธนกิจขนาดใหญ่อย่างเช่น Bank of America Goldman Sachs วานิชธนกิจเหล่านี้ครับก็มองทองคำขึ้นไปเข้าใกล้หรือว่า อยู่เหนือระดับราคาปัจจุบันใน ขึ้นไปที่ระดับ 2,900 ถึงระดับ 3,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในปีหน้าเหมือนกันนะครับ กระแสการคาดการณ์ของวานิชธนกิจขนาดใหญ่ก็ถือว่าเป็นภาพหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ยังคงทำให้กระแสหรือเทรนด์ของตัวราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสหรือยังมีมุมมองที่ยังคงเป็นบวกอยู่ครับ
อืมครับผมอันนี้ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมเลยแล้วกันครับว่าตัวประเด็นที่วันนี้ก็เหมือนจะเป็นวันสุดท้ายของทางการประชุมกลุ่ม BRICS ด้วยซึ่งอาจจะมีผลต่อทิศทางของราคาทองคำอันนี้อยากให้พี่แชมป์ช่วยวิเคราะห์ปัจจัยการประชุมของกลุ่ม BRICS นะฮะว่าจะมีผลต่อราคาทองคำมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าดูเห็นสัญญาณราคาทองก็ไม่ค่อยตอบสนองกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่เลยครับพี่แชมป์
ครับต้องบอกว่ากลุ่ม BRICS เนี่ยประเด็นหลักๆนะครับก็ จะเห็นว่าเป็นกลุ่มประเทศที่ดูเหมือนว่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสหรัฐ กับฝั่งยุโรปนะครับ BRICS เนี่ยมีคู่แข่งเป็นกลุ่ม G7 นะครับดังนั้นเนี่ย บราซิล รัสเซียอินเดียจีนแอฟริกาใต้ ชื่อย่อของอักษรผู้กลุ่มประเทศพวกนี้ครับ ถูกนำมาเป็นตัวอักษรย่อ BRICS ของกลุ่ม BRICS นะครับซึ่งมีนโยบายที่จะใช้ สกุลเงิน ของประเทศตัวเองหรือว่า local currency นะครับเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนก็พูดง่ายๆนะครับว่ากลุ่มที่เป็นสมาชิกของ BRICS เนี่ยจะไม่ใช้ดอลลาร์เป็นสกุลเงินกลางในการซื้อขายแล้วก็แลกเปลี่ยนนะครับการประชุมกัน ในรอบนี้นะครับพบว่ามีอีกหลายประเทศเลยครับยื่นความจำนงจะเข้าไปทำการค้าขายกับกลุ่ม BRICS แล้วก็กลุ่ม BRICS เนี่ยมีการประกาศศักยภาพนะครับว่า กลุ่มของเขาเนี่ยสามารถมีอัตราการเติบโตทางด้านการค้าระหว่างประเทศในระดับน่าจะประมาณ 35% ขึ้นไปได้นะครับถ้าจำไม่ผิดดังนั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยกลุ่ม BRICS เนี่ยมีอิทธิพลหรือมีอำนาจการค้าเนี่ยสูงกว่ากลุ่ม G7 นะครับซึ่งกลุ่ม G7 เนี่ยอยู่ในระดับ 29 ปลายๆ 30% ประเด็นดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการเติบโตทางด้าน การค้าขายแล้วก็จะใช้ local currency เนี่ยในการเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันมีทิศทางหรือมีโมเมนตัมของการเติบโตได้ค่อนข้างดีครับภาพดังกล่าวสะท้อนให้เห็นนะครับว่าถ้ากลุ่มประเทศที่เขาค้าขายกันแล้ว เขาไม่ใช้ดอลลาร์เนี่ยเป็นสื่อกลางในการซื้อขายในการแลกเปลี่ยนมาใช้หยวนมาใช้สกุลเงินของอินเดียซึ่งจีนกับอินเดียเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจนะครับขณะที่ รัสเซียก็เป็นประเทศมหาอำนาจที่ถือครองพลังงานในระดับสูงอิหร่านซาอุ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กลุ่มประเทศพวกนี้ครับมีพลังงานแล้วก็มีน้ำมันเป็นของตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยการค้าโลกที่เราสิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือเป็นการค้าพลังงานซะส่วนใหญ่ค้าอาหารครับธัญพืชนะครับ เราก็จะเห็นว่ากลุ่มประเทศในกลุ่ม BRICS เนี่ยเป็นกลุ่มประเทศที่มีทรัพยากรพวกนี้อยู่ทั้งสิ้นนะครับจีนก็ถือว่าเป็นโรงงานผลิตสินค้าของโลกเหมือนกันนะครับถ้ากลุ่มประเทศพวกนี้เนี่ย แลกเปลี่ยนสินค้าแล้วก็ใช้ local currency กัน แนวโน้มของสถานการณ์ดอลลาร์ devaluation ในอนาคตเนี่ยก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนอกจากนี้ถ้าเราไปมองนะครับจีนอินเดียถือว่าเป็นประเทศอันดับ1อันดับ2ที่มีความต้องการมีการบริโภคทองคำเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับจีนเนี่ยอันดับ1อินเดียอันดับ2นะครับ รัสเซียกับอินเดียเนี่ยก็มีการเพิ่มในส่วนของตัวทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มเติมนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่ากลุ่มประเทศพวกนี้เนี่ยนอกจากจะ ไม่ใช้ดอลลาร์แล้วเขายังเป็นประเทศที่มีทองคำอยู่มากนะครับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้เรายังมองครับว่าหากแนวโน้มของกลุ่ม BRICS เนี่ยมีแนวโน้มเติบโตหรือขยายตัวนะครับภาพดังกล่าวจะเป็นภาพที่ส่งผลเชิงบวกต่อโมเมนตัมในส่วนของตัวราคาทองคำแล้วก็จะไปกด ดอลลาร์ให้ด้อยค่าหรือมีการอ่อนค่าลงในอนาคตครับทั้งนี้เนี่ยผมยังเชื่อนะครับว่าการประชุมของกลุ่ม BRICS เนี่ยน่าจะเป็นการประชุมแล้วก็เป็นการหารือกันแบบลับๆก่อนที่จะ มีการเปลี่ยนผู้นำสหรัฐ ทั้งนี้เนี่ยเราคิดว่าถ้าเรานะครับเป็นผู้นำของกลุ่ม BRICS หรือเป็นผู้นำของจีนของอินเดียเนี่ยเราก็จะต้องมาคุยกันนะครับว่า ถ้าสหรัฐเปลี่ยนผู้นำเนี่ยซึ่งสหรัฐถือว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดนะครับถ้าเป็นคุณกัมมารากลุ่ม BRICS จะมีท่าทีอย่างไร ถ้ามาเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือคุณทรัมป์เนี่ยกลุ่ม BRICS จะมีท่าทีอย่างไรนโยบายของคุณกัมมารานโยบายของคุณทรัมป์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจะเอฟเฟกหรือส่งผลอะไรต่อกลุ่ม BRICS บ้างนะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เขาน่าจะหารือกันแต่ไม่ได้มีข้อมูลหรือไม่ได้มีรายละเอียด detail ที่มีการเปิดเผยออกมาครับทางนี้เนี่ยการเตรียมรับมือเกี่ยวกับการเปลี่ยนผู้นำคนใหม่ในฝั่งสหรัฐนะครับถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ เศรษฐกิจโลกเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนหน้าหรือเปลี่ยนท่าทีไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเดโมแครตเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนจากคุณไบเดนมาเป็นคุณกัมมาราเนี่ย ก็ถือว่าเปลี่ยนผู้นำแล้วนะครับนโยบายบางนโยบายก็อาจจะมีการเปลี่ยนไปบ้างแต่ถ้าเปลี่ยนจากคุณไบเดนมาเป็นคุณทรัมป์เลยต้องบอกว่านโยบายนี้พลิกเลยนะครับหลายๆนโยบายดังนั้นเนี่ยการดำเนิน การค้าระหว่างประเทศการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ในระดับที่ค่อนข้างมาก การเงินการลงทุนก็จะต้องเตรียมรับมือหรือรับสถานการณ์เหมือนกันครับ
ครับผมคือภาพของทองคำระยะยาวนี่ก็คงยังมีปัจจัยบวกสนับสนุนอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับเรื่องของ ตัวดอลลาร์ที่จะถูกด้อยค่าลงนะฮะก็แล้วก็ภาพของตัวสงครามต่างๆความขัดแย้งที่อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะครับก็ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับก็ มีท่านไหนที่อยากสอบถามนะครับทางพี่แชมป์นะครับวันนี้ก็สามารถสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ เข้าไปช้อนตอนที่ราคาทองคำปรับฐานนะครับแล้วก็กลับมาได้กำไรในช่วงเวลานี้ก็ยินดีด้วยนะครับก็แต่ว่าการลงทุนก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับอย่างที่พี่แชมป์บอกว่าในปลายปีเนี่ยก็อาจจะมีลุ้นที่ 2,800 เหรียญนะครับแล้วก็ในปีหน้ายังคงคาดหวังได้อยู่ที่ 3,000 เหรียญเหมือนกันนะครับสำหรับราคาทองคำ